สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่อง Nutpinto แต่ว่าเป็นโอกาสพิเศษมากคือมีน้องฟลุกกับน้องนุกมาอยู่ที่บ้าน ก็เลยอยากเห็น reaction ของคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้อ่ะผมเชื่อว่าคนดูหลายคนแบบเป็นโค้ชที่ดี แต่ไม่ใช่ผู้เล่นที่ดี
ใช่ ผมอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูว่าฟลุกกับนุกเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆหรือเปล่า
ใช่ ลบ save ทิ้งเลยนะ
เฮ้ย มึงกด continue มึงอย่ามาลบ save กู
จะให้กด new game ไง
เราจะเริ่มต้นในคืนที่ 3 โดยที่เราจะได้เห็น reaction ของคนที่ปกติไม่เล่นเกมผี ลองเล่นเกมนี้ดู ลองหาทางเล่นเกมนี้ให้ผ่านดู เชิญครับ
ระวังเมาส์ปลิวนะครับ คนดูบอก
เกมนี้หลักๆคือปิดหน้าต่างแล้วก็ล็อก คลิกซ้ายปิดคลิกขวา คลิกขวาตรงนะลุงลูกบิดอ่ะเป็นล็อก โอเค แค่นั้นแหละครับผม
ก็มาดิครับ
เห็นจุดขาวๆตรงกลาง <laughs> จุดขาวๆเห็นป่ะตรงกลางจออ่ะ
โยกโยก
อ่าฮะ
นั่นคือจุดที่เราเอาไปแตะ
เขาบอกว่ายิ่งช้ายิ่งแย่พี่นัท
ครับ
อืม
มึงก็ควรจะออกจากห้องนี้ได้แล้วครับ
ได้ครับ
ไม่ใช่เปิดมาโผล่
ต้องไปไหนอะไปคอมเหรอ
อืม
ล็อกประตูก่อน ล็อกประตูดิ หน้าต่าง นี่ล็อกยังอ่ะ โอเคล็อกแล้วนะ ล็อกให้หมด ใครเดินวะ
ตัวเอง
ไม่ที่ไหนบ้างพี่นัท ติวฉันสิ
มีคนบอกว่าปิดหน้าต่างหน่อย
ปิดแล้วนี่หรือว่าเปิดแล้วเมื่อกี้
เปิดไฟล์ข้อมูลก่อนทางซ้าย
ซ้าย
เปิดทุกอันเลย
เออ เปิดทุกอันอ่ะ Report Desk อ่ะ
เออ
ซ้ายบนสุดอ่ะ
นี่พอ
แล้วลากไฟล์ออกมา
แกนสเกล ไม่ทำอะไรบ้างพี่นัท
อ่านดูว่ามีมูลเปล่า
ไม่เห็นมีขี้เลย นี่กดออกยังไงอ่ะ
คลิกขวา
ขี้ขวา เฮ้ยถอยทำไมอ่ะ
ได้ยินเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มันคือเซนส์ว่ะ ที่มันเป็นอ่ะนะ ที่มันมีชุดเงินชุดทองอ่ะ ว้าเงียบจังเลย
ดูกล้องนี้ดูกล้อง
ดูกล้องไงอ่ะ
นั่นน่ะ
ไหน
เอออันนั้นแหละสุดท้ายแหละ
นี่เป็นหมอจริงมั้ยเนี่ยห้องเอิดมีหน้าต่างปะ
มีทุกห้อง กด F เปิดไฟฉาย
เอาแล้วมึง
มึงอาจจะร้องทำไม ไม่ใช่กูไม่ได้กลัวหรอกนะ กูกลัวเพราะมึงอ่ะ สวัสดีพี่ นี่ห้องใครวะ ล็อกก่อน เขาบอกว่ามันล็อกหน้าต่างโดนแน่วะ มีหน้าต่างเอาวะไม่มีเนาะ
เปิดไฟ
ตรงไหนอะ คือยังไม่ปิดไฟเอ้ยยังไม่ปิดประตูปิดเองทำไมอะประตูอะ ตัวออโต้เหรอคือจะบอกว่าถ้าเข้าหน้าต่างนี้ได้ด้วยอะ ประตูล็อกยังไงพี่นัท
ประตูมันล็อกอยู่แล้ว
โอเค
เอาชื่อไอ้นั่นน่ะเจอเราสกอตน่ะไปพิมพ์
เจอเราสกอตใช่ไหม
social spy ก็ได้ เสียงอะไรอะ
เสียงพิมพ์ไหมเหรอ เปิดไฟไง
อะไรกึกวะ
ไม่อยากกูหลอนเพราะคนข้างๆไงแหละ
กดลงออกกดลงออกมากดลงออกมา
จริงๆอันนี้พูดจริง ยังไงกูบอกมึงแล้ว
เชี่ยไฟดับ ไปไหนอะพี่นัท
ซ้ายเปิดไฟทางซ้าย
เปิดไฟ
ไหนอะ ทางไหนอ๋อ
เปิดให้ถูกดิ
ไปไหนอะ
ก็นี่ไง มึงจะโลกทำไมเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
มึงไม่คิดจะทำงานเลยเหรอ
ห้ามคม
เราต้องดูอย่างระมัดระวังพี่นัท ฉันจะไม่พลาดแล้ว
ระมัดระวัง
นกเหี้ย
ใส่ชื่อใส่อายุน่ะใส่พวกเพศใส่พวกสีผิวอะไรตามนั้นเข้าไป เน็ตตัด
อมแล้ว
แล้วไปไหนอะเน็ตตัดอะ
มันจะมีห้องนอนห้องในสุดทางซ้าย ซ้าย ขวา กดที่เราเตอร์ กดที่เราเตอร์
ผมก็ตาย หน้าต่างกันน็อกยังวะ
ยังไม่เสร็จสัก quest เลยนะ
มันจะเป็นต้องทำ quest เสร็จอะ
ดูกล้อง
จริง
search ให้เจอเร็ว หาชื่อมันแล้วไปใส่ข้างล่างซ้ายของไฟล์นั้น
ไหนอะ
เอาใส่อ่ะ เนี่ยมันมาแล้ว
ใส่ยังไง
ลากไปไว้ข้างซ้ายล่าง ซ้ายล่างสีเขียวเนี่ย
เนี่ย
เขียวสีเขียว
อ๋อ
สายแล้ว
เปิดขึ้นมาเปิดไฟขึ้นมา มึงเอามาถูกคนมาเนี่ยไอ้ฟุก
เชื่อร้อนวะ เหงื่อเต็มมือเลยอะ ตกใจหน้าพี่นัท
ส่งมั่วเลยดูกล้องดูกล้อง
ปิด
หืม
ปิด
ปิด
ปิดหน้าต่างพวกนี้ไป
อ๋อ
ปิด
ปิด
ส่งไปทางซ้าย
ส่งทางซ้ายไหน
ลากอีกสีขาวไปทางเครื่องเขียวอะเครื่องเขียว
แก้เขียว
มึงตาบอดสีอันเนี้ยเครื่องเขียว ผิด
ผิด
ลากออกมาดิ
ถามจริงผิด
เฮ้ยถูกว่ะ
เหรอ
โอ้เสียงรถไฟ
เครื่องบินไหมอ่ะ
รถไฟ
เดินเช็คความปลอดภัยในบ้านไฟ
รอดได้ยังไงเขาถาม
ต้องทำให้ครบ8อันเนี่ยมึงก็ส่งไม่มีหลักฐานมึงก็ผิดดิ
สวัสดีครับ
เปิดที่ลูกบิด
นะ ขวดไหน เล่นอะไรอ่ะ อ๋อ
กูรอดูมันตายแต่มันไม่ตายพอดีว่ะ มึงรอดอยู่ได้ไงเนี่ยฟุก
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำให้เสร็จเร็ว
ดูกล้องดิดูกล้อง
ทำยังไงอ่ะ
ทำงานให้เสร็จเร็ว
ทำไม่อยากบีบให้ผมทำผมอยาก
เอ้า
ห้อยพระ
มึงต้องทำเกมนี้ไม่ต้องทำเร็ว
ห้อยพระอะไรนี่
นะกูช่วยอ่านมา ใส่ไอเนี้ยใส่ประวัติเข้าไปให้หมดเพศชายอายุเท่าไหร่ใส่เข้าไปเนี่ย มึงเปิดอยู่แล้ว
เพศชาย ผม
ผมดำ
ไม่บอกชื่อ
ดำ
ดวงตาสีเฮเซลน้ำหนัก190น้ำหนักก็กะกะเอา เวทนั่นน่ะใส่เข้าไปประมาณ175ถึง200อ่ะ175ถึง200สิอายุ35ถึง45ไม่รู้ชื่อด้วยอ่ะ search เลย no internet เน็ตมึงโดนตัดแล้วฟุกมึงโดนแน่
รอดได้ไง
กดใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพ่อ
เล่นนานกว่าพี่นัทอีก
เฮ้ย
จริงเหรอพี่นัท มาปะวะเฮ้ยเฮีย มาปะวะเฮ้ยเฮีย ไงต่ออ่ะ
แอบ
ใครกูต้องแอบเหรอ
เออ
อ๋อ กูแอบตรงไหนวะแอบตรงนี้แม่ง มันต้องทำกันต่อ
ก็รอ
รออะไรรอผีมาฆ่าต่อนะ คนดูครับว่าทำไงต่อครับช่วยผมที คนดูครับ
บิว
คุณดูครับ
ไปทำคอมเลยฟุก
มั่นใจนะ
อืม
คิดว่าจะกดเขาออกไปสักสิ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะรู้นะมึงนะ
ไปสิ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
มันไม่อยู่หน้าประตูหรอกเออ
มันไปแล้ว
แน่ใจนะ
อืม
เปิดประตูบานนั้นเนี่ยเออ
เออ
นั่นแหละเออ
อุ้ยไปจริงว่ะ ไปจริง
พี่มาต่อไปพี่นะพี่มาเล่นต่อนะ
ไม่เล่น
แล้วก็
กล้อง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันก็ มาแล้ว
มึงรู้ได้ว่ามันมาแล้ว
ก็เสียงนกฮูกอ่ะ
ไม่เกี่ยว
มึงก็ต้องดูกล้องก่อนไง ต้องไล่มันตอนอยู่ในกล้อง ก่อนที่มันจะเข้าบ้าน
มีสะดุ้ง
ส่องไฟไล่มัน มันยังไม่มาเลยมึงให้มันมาก่อนสิ
เห็นมาเลย
เข้ามาแล้วมั้ง
ก็มันไม่มาไง
ไม่เจอก็ต้องขยายเลนส์
ไงคนเดียว
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่มี social network ไม่มี social network
สงสารในนุก
ไม่ผมตกใจเสียงพี่นัทเลย
สงสารในนุกสงสารในนุก
จะร้องไห้
โคตรอะไรวะ
ถามความรู้สึกก่อนดีกว่า คิดว่าเกมนี้เป็นไงบ้างครับ
มันไม่ได้ตกใจอะไรขนาดนั้นนะตกใจผมพี่นัทเมื่อกี้
เป็นไงครับความรู้สึกตอนเล่นเกมนี้เป็นไงบ้าง
มันก็มันไม่รู้อะไรเลยไงแต่มันก็
กรีดลั่นห้องเลยเมื่อกี้
กดดันนะมันพยายามระแวงทุกอย่างแหละแต่มันเวลามันมามันก็ไม่ได้ตกใจขนาดนั้นอ่ะตกใจเพราะพี่นัทอ่ะ
เดี๋ยวไว้จะแคปหน้านั้นให้ดูนะครับ
โอ้
ถ้าคุณเล่นเป็นคุณคิดว่าคุณเล่นผ่านไหม
อาจจะผ่านนะ
เดี๋ยวผมซื้อให้
พี่ซื้อผมเลยเหรอ
โอเคขอบคุณน้องฟุกกับน้องนุ๊กมากครับผม
เย้
เก่งมากเก่งมาก
พี่มาเล่นต่อเลยครับ
ถอยเลยถอยเลยอ่ะ
มองเล่นต่อเลยครับพี่มาครับ
จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับคือเกมเนี้ยมันไม่ได้แบบว่า
สะดุ้งเลยขนาดนั้น
มันไม่ได้เป็นผีหรืออะไรแต่คือมันมีความหวาดระแวงอยู่ในเกมเป็นเกมที่ทำให้เราหวาดระแวงเวลาเล่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างฝังอยู่ในใจเราเวลาเล่นแล้วก็นั่นแหละถ้าเราเล่นกันนานๆเกินไปมันก็จะทำให้เราเก็บเข้าไปในจิตใต้สำนึกเราแล้วก็ไปฝันร้ายได้แค่นั้นเองครับก็เลยพยายามไม่เล่นบ่อยเกินไปเพราะมันก็
อืม ใช่ กดดันนะ
ตึงเกมมันตึง
ใช่ มันพยายามให้เราระแวงตลอดเวลา
ครับผมแล้วเราพยายามไหม
พยายามไม่ระแวงนะพยายามพยายามอยู่
นี่คือ feel จริงๆนี่ตอนเล่นแค่นี้ขอบคุณมากครับนี่เป็นตัวอย่างให้คนดูได้เห็นว่าเอ้ยถ้าเล่นไม่เป็นแล้วมาเล่นมันเป็นไงอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่
จะงงๆหน่อย ไม่มี social network